สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราก็จะมารู้จักประโยชน์ของแม่เหล็กกันนะคะ มนุษย์นะคะมีการนำสมบัติของแม่เหล็กมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆนะคะ โดยการนำมาประดิษฐ์เป็นของใช้หรือว่าของเล่นต่างๆค่ะ โดยมีแม่เหล็กเนี่ยค่ะเป็นส่วนประกอบค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือตู้เย็นค่ะ ก็จะมีการใช้แม่เหล็กติดที่ประตูตู้เย็นนะคะ เพื่อให้ประตูตู้เย็นปิดสนิทค่ะ ป้องกันไม่ให้ความเย็นออกจากตู้เย็นค่ะ โดยจะมีการนำแม่เหล็กติดไว้ที่ประตูนะคะ แล้วก็หุ้มด้วยแผ่นยางค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดสนิมค่ะ ยกตัวอย่างประโยชน์ของแม่เหล็กข้อที่2นะคะ กันชนแม่เหล็กป้องกันบานประตูค่ะ โดยจะนำแม่เหล็กนะคะ ติดไว้ที่ผนัง1อันค่ะ และอีก1อันติดที่บานประตูค่ะ เมื่อเปิดประตูนะคะ ทั้งสองก็จะดูดกันนะคะทำให้ยึดประตูติดกับผนัง และประตูก็จะไม่กระแทกกับผนังเมื่อมีลมพัด และป้องกันไม่ให้ประตูปิดเองเมื่อมีลมพัดค่ะ ตัวอย่างที่3 กล่องดินสอค่ะ กล่องดินสอบางชนิดนะคะ จะใช้ประโยชน์จากแม่เหล็กค่ะในการปิดฝานะคะ ก็คือจะมีการนำแม่เหล็กติดไว้ที่ฝาแล้วก็ตัวของกล่องนะคะ เพื่อเวลาปิดจะมีการดึงดูดกันค่ะทำให้กล่องดินสอปิดสนิทค่ะ ประโยชน์ของแม่เหล็กแบบที่4นะคะ ก็คือทำเป็นของเล่นค่ะ ก็คือนำแม่เหล็กมาเป็นส่วนประกอบของของเล่นนะคะ ชนิดนี้ก็คือทำเบ็ดตกปลาของเล่นค่ะ โดยแม่เหล็ก1ชิ้นจะอยู่ที่ปลายของสายเบ็ดนะคะ และอีก1ชิ้นจะอยู่ที่หัวปลาค่ะ ก็จะเล่นโดยการนำปลายเบ็ดให้ไปดูดกับตัวปลาค่ะ ประโยชน์ของแม่เหล็กแบบที่5นะคะ ก็คือนำแม่เหล็กไปเป็นส่วนประกอบในลำโพงค่ะ และประกอบอยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิดนะคะ เช่น วิทยุ โทรทัศน์ โทรศัพท์ พัดลมค่ะ ซึ่งถ้าหากไม่มีแม่เหล็กเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้ก็จะไม่สามารถทำงานได้ค่ะ ในส่วนที่อยู่ในลำโพงนะคะ แม่เหล็กก็จะช่วยในการสั่นสะเทือนและการทำให้เกิดเสียงค่ะ ประโยชน์ของแม่เหล็กแบบที่6นะคะ ก็คือนำแม่เหล็กมาใช้ทำเข็มทิศเพื่อบอกทิศทางค่ะ ที่เข็มทิศนะคะ ก็จะมีแม่เหล็กขั้วเหนือและขั้วใต้ ซึ่งแม่เหล็กขั้วเหนือก็จะหันไปทางทิศเหนือ และแม่เหล็กขั้วใต้ก็จะหันไปทางทิศใต้เสมอค่ะ ประโยชน์ที่ 7 นะคะก็คือปาเป้าค่ะ นำแม่เหล็กมาเป็นส่วนประกอบของลูกดอกค่ะ ในการใช้เล่นปาเป้าค่ะ โดยแม่เหล็กก็จะมีส่วนที่อยู่ในกระดาน แล้วก็อีกส่วนจะอยู่ที่หัวของลูกดอกนะคะ เวลาขว้างไปก็จะทำให้ลูกดอกและแผ่นกระดานติดกันค่ะ ประโยชน์ที่ 8 นะคะก็คือนำแม่เหล็กมาทำเป็นอุปกรณ์คัดแยกขยะค่ะ โดยการนำแม่เหล็กขนาดใหญ่นะคะ มาใช้เป็นวัสดุดึงดูดสารแม่เหล็กนะคะ คัดแยกขยะที่เป็นแม่เหล็กออกมานะคะ เพื่อนำกลับมาใช้งานอีกค่ะ ยกตัวอย่างประโยชน์ของแม่เหล็กสุดท้ายนะคะ ก็คือนำมาเป็นส่วนประกอบของรถไฟฟ้าค่ะ โดยการใช้พลังงานไฟฟ้านะคะ เหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นค่ะ ที่รางของรถไฟนะคะ ก็จะมีขั้วของแม่เหล็กที่เหมือนกันติดอยู่นะคะทำให้รถไฟลอยอยู่เหนือรางค่ะ และก็มีขั้วแม่เหล็กที่ต่างกันนะคะ ช่วยผลักแล้วก็ดูดทำให้รถไฟเคลื่อนที่ไปได้ค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำแม่เหล็กมาใช้ประโยชน์นะคะ โดยการนำมาเป็นส่วนประกอบของของใช้หรือว่าของเล่นต่างๆค่ะ แล้วที่บ้านของนักเรียนมีการใช้ประโยชน์จากแม่เหล็กบ้างหรือเปล่าคะ ส่งคำตอบมาบอกครูด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ